สัพเพสังสังฆภูตานังสามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงแห่งชน ผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ ย่อมยังความเจริญวัฒนาถาวรให้สำเร็จ วัดดอนขมิ้น ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่สาม ถนนสายลูกแกห้วยกระบอก ตำบลดอนขมิ้น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี แต่เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ชื่อว่าสำนักสงฆ์โพทอง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เดิมมีเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่ โดยได้รับบริจาคจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อจากวัดโพทองมาเป็นวัดดอนขมิ้น ตามชื่อหมู่บ้านและตำบลที่วัดตั้งอยู่ ปัจจุบันมีพระครูสุพัฒนกาญจนกิจดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอนขมิ้น วัดดอนขมิ้นได้มีการปรับปรุงและพัฒนาตามเกณฑ์การประเมินของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขดังนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ห้าส ที่เป็นลายลักษณ์อักษรและมีคณะกรรมการประกอบด้วย ตัวแทนวัดชุมชนและองค์กรภาครัฐครบทั้งสามฝ่าย โดยได้รับการลงนามจากเจ้าคณะอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีคณะกรรมการดำเนินงานโครงการร่วมประชุมลงนามใบประกาศนโยบายร่วมขับเคลื่อนนโยบาย ห้าส โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข สัปปายะสู่วัดด้วยวิถี ห้าส ประกอบด้วยวัดดอนขมิ้น เทศบาลตำบลดอนขมิ้น โรงเรียนวัดดอนขมิ้น กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มสตรี ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน สถานีตำรวจภูธร องค์กรเอกชน เข้ารับการอบรมให้ความรู้แนวทางการดำเนินงานโครงการ ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับวัด โดยมีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย หน่วยงานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ชุมชน คณะกรรมการวัด เข้ารับการจัดอบรมให้ความรู้หัวข้อความร่วมมือภาคีเครือข่าย โดยมีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย สภาวัฒนธรรมตำบลดอนขมิ้น กลุ่มสตรีอาสา ชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลดอนขมิ้น เข้ารับการอบรมให้ความรู้แนวทางการดำเนินงานโครงการแด่คณะสงฆ์วัดดอนขมิ้น ลงมือปฏิบัติทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ Big Cleaning Day มีการวางแผนประชาสัมพันธ์การทำกิจกรรม Big Cleaning Day มีการอธิบายหรือแบ่งกิจกรรม และคณะทำงานสำหรับการจัดทำ Big Cleaning Day วัด ชุมชน และองค์กร มีส่วนร่วมในการจัดทำ Big Cleaning Day สำรวจพื้นที่ด้วยคณะกรรมการทั้งหมดและแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ วิเคราะห์จุดเด่น จุดปรับปรุง จัดทำแผนการปรับปรุง ลงมือปฏิบัติ ดำเนินการตามแผนการปรับปรุง พื้นที่หนึ่งป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัด และแผนผังวัดโดยสังเขป มีการจัดตกแต่งบริเวณป้ายหน้าวัดเดือนละหนึ่งครั้ง และทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ มีป้ายโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของวัดดอนขมิ้น บริเวณถนนทางเข้าวัดและหน้าซุ้มประตูวัดอย่างชัดเจนวัดดอนขมิ้น เป็นวัดเปิดไม่มีรั้วด้านหน้าติดถนนทางหลวงชนบท กจ สามศูนย์เก้าสี่ ตำบลดอนขมิ้น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี มีการตัดแต่งต้นไม้ ต้นหญ้า และทำความสะอาดโดยรอบอยู่เป็นประจำ มีป้ายแสดงเวลาเปิดปิดประตูวัดอย่างชัดเจน มีแผนผังที่ตั้งเสนาสนะวัดดอนขมิ้น บริเวณถนนทางเข้าวัดและหน้าซุ้มประตูวัดอย่างชัดเจน มีชี้บ่งทิศทางการไปยังสถานที่ต่างๆที่สำคัญภายในวัด ในจุดที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน มีป้ายจราจร สัญลักษณ์เพื่อการจราจรภายในวัด มีเส้นทางเข้าออกตามรูปแบบดาวเทียม จี พี เอส มีการจราจรที่จอดรถแยกประเภทรถอย่างชัดเจน และห้ามจอดเส้นทางขึ้นบันได พื้นที่ สอง การจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ มีลานจอดรถกลางแจ้ง มีแสงสว่างพอดี ปลอดภัยในการมาติดต่อที่วัดดอนขมิ้น พื้นที่ สาม การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์และการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ มีการติดป้ายระเบียบวัสดุสงฆ์ผู้รับผิดชอบ และเวลาเปิดให้บริการติดต่ออย่างชัดเจน วัดดอนขมิ้นได้ดำเนินการคัดแยกจัดพื้นที่ทำป้ายระบุประเภทของวัสดุ เพื่อความสะดวกในการใช้สอย มีการจัดทำทะเบียนคลังวัสดุเบิกใช้และส่งคืน เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบที่ได้ดำเนินการจัดทำไว้ ในการเบิกใช้และส่งคืน พร้อมทั้งมีเอกสารใบยืมสิ่งของ พื้นที่ สี่ ห้องน้ำ การแยกห้องน้ำและแสดงป้ายห้องน้ำพระสงฆ์ สามเณร ชาย หญิง และห้องน้ำคนพิการ มีห้องน้ำสะอาด อุปกรณ์ภายในห้องน้ำพร้อมใช้งานไม่ชำรุดเสียหาย และมีการตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่เป็นประจำ พื้นที่ ห้า การจัดการขยะ มีการกำจัดขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตรายหลายจุดอย่างเพียงพอ มีการรักษาความสะอาด โดยมีการแยกขยะก่อนที่เทศบาลตำบลดอนขมิ้น จะนำรถขยะมาเก็บขยะ มีการตั้งถังขยะหลายจุด และมีปริมาณถังขยะอย่างเพียงพอ มีการจัดการขยะ โดยมีรถเก็บขยะจากเทศบาลตำบลดอนขมิ้น มาเก็บขยะเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ โดยรถจะนำขยะทั่วไปและขยะอันตราย ที่มีการคัดแยกแล้วไปดำเนินการตามกระบวนการจัดการขยะ พื้นที่ หก สภาพแวดล้อมที่เปิดโล่งภายในวัด วัดดอนขมิ้นมีสภาพแวดล้อมทั่วไปภายในวัดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด รวมถึงมีองค์ความรู้ให้ศึกษาตามผนังกุฏิ มีสภาพแวดล้อมทั่วไปภายในวัด มีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัย และมีกล้องระบบ ซี ซี ที วี ภายในวัดจำนวน แปด ตัว มีสภาพแวดล้อมภายในวัดมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ พื้นที่ เจ็ด ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย เพื่อความปลอดภัยของวัดและผู้ใช้วัดดอนขมิ้น มีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้า ปลั๊ก สายไฟ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้ชำรุดเสียหาย มีการฝึกอบรมความปลอดภัยจากระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย ให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยมูลนิธิวัดดอนขมิ้น มีอุปกรณ์ดับเพลิงที่พร้อมใช้งานติดตั้งในจุดเหมาะสม พร้อมคำอธิบายในการใช้ติดทุกจุดติดตั้ง มีการตรวจสภาพถังให้พร้อมใช้งานทุกๆสองเดือน พื้นที่ แปด โรงครัวหอฉัน วัดดอนขมิ้น มีป้ายชื่อโรงครัวหอฉันสะอาดเป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งมีผู้รับผิดชอบโรงครัว และจัดเตรียมอาหารของพระสงฆ์ มีการจัดการวัตถุดิบอาหารและเศษอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่ซักล้างอุปกรณ์พร้อมใช้ มีการทำความสะอาดทุกวัน ไม่มีคราบหรือเศษอาหาร พื้นที่ เก้า อาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด วัดดอนขมิ้น มีป้ายชื่ออาคารและสถานที่ต่างๆภายในวัด เช่น เขตพุทธวาส เขตสังฆวาส สังฆทาน หอฉัน หอสวดมนต์ มีการดูแลรักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำ ทำให้อาคารสถานที่มีความสะอาดเรียบร้อย โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน มีระเบียบการใช้อาคารสถานที่ ระบุเวลาเปิดปิดชัดเจนบริเวณประตูทางขึ้น มีจุดคัดกรองป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รวมถึงมีแผ่นอะคริลิกป้องกันพระสงฆ์และญาติโยมขณะถวายสังฆทาน วัดดอนขมิ้นได้มีการก่อตั้งศูนย์กู้ภัย มูลนิธิวัดดอนขมิ้นขึ้น เพื่อให้การช่วยเหลือและรับส่งผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางการจราจร รวมถึงผู้ป่วยในเขตตำบลดอนขมิ้นและใกล้เคียง โดยมีเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์กู้ภัย คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วัดดอนขมิ้นได้เข้าร่วมโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุขของมหาเถรสมาคมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดดอนขมิ้นก็ได้ดำเนินกิจกรรมตาม มติของมหาเถรสมาคมอยู่แล้วทั้งหกด้าน โดยมี ด้านหนึ่งคือด้านสาธารณูปการ ที่ตรงกันกับวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งเป็นการดูแลเสนาสนะถาวรวัตถุภายในวัดตลอดจนถึงพื้นที่ของวัด ให้สะอาดร่มรื่นสวยงามดีซึ่งโดยปกติก็ ทำกันอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเราได้เข้าโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขก็ทำให้เราเกิดการ พัฒนาเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยการนำเอาหลัก ห้าสอเราดำเนินการกิจกรรมตามนั้นทำให้วัดเรา มีความ สวยงาม ร่มรื่นสะอาด เป็นสัปปายะเป็นระบบระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้น สมกับที่เป็นวัดกลางใจของชุมชนนี่คือประโยชน์ของ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขที่มหาเถรสมาคมต้องการให้วัดทั่วประเทศได้เข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะให้เกิดเป็นวัดที่พัฒนาเหมาะในการที่จะรองรับสาธุชนเข้าไป แสวงหาวิชาความรู้ตลอดจนเจริญ จิตภาวนาเพิ่มพูนปัญญาและก็เพิ่มพูนความสุขให้แก่สังคมนั่นเองนะ นี่คือข้อดีของการเข้าร่วม วัดประชารัฐ
ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยสารวัตร ตำบลดอนขมิ้นนะครับก็ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทำกิจกรรมในด้านจิตอาสานะครับ โดยมี หลวงพระเดชพระคุณของหลวงพ่อโกะของเราเนี่ยครับที่เป็นแกนนำหลัก ในการที่จะทำจิตอาสาทำความสะอาด ไม่ว่าเราจะเอาประชาชน ในตำบลดอนขมิ้นพร้อมทั้งใกล้เคียงนะครับได้มาทำจิตอาสาโดยการ กวาดลานวัดลานบุญต่างๆหรือแม้กระทั่ง ทำห้องความสะอาดห้องน้ำนะครับ ก็โดยมีประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ทุกคนยินดีที่จะร่วมกิจกรรมกับทางวัดดอนขมิ้นเราครับ
ได้เข้าโครงการประชารัฐ สร้างสุข ของวัดดอนขมิ้นนะครับ ก็ โดยการเข้ามาร่วม พัฒนาวัด ในการ ทำหลายๆอย่างที่ทาง ทางวัดแจ้งไปกับทางเทศบาลเทศบาลก็ได้แจ้งให้กับฝ่ายปกครองประชาชนมาช่วยกันดูแลพัฒนาวัด โดยการ ทาสี ตัดหญ้าตัดต้นไม้ ทำไฟนะที่ทางเทศบาลเรามีช่างนะครับมีอุปกรณ์อยู่แล้ว ก็ได้เข้ามาพัฒนาร่วมกัน แล้วก็อีกอย่างก็มีเรื่องงบประมาณ ที่ทางเทศบาลนะครับที่พอจะเข้ามาช่วยเหลือ ทางเทศบาลเราก็นำมา ช่วยทางวัดอยู่เป็นประจำ
จากการที่เราได้เข้ามาร่วมในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคะของวัดดอนขมิ้น เราได้รับความร่วมมือ ต่างๆจากประชาชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมาย โดย เราใช้นโยบาย ห้าส สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัย